ครูค่ะก็ไปหาคุณพ่อของครูนี่แหละค่ะท่านเดิมคุณหมอท่านเดิมที่ดูแลเรา ปรากฏว่า ไม่สามารถผ่าได้แล้วเพราะไม่สามารถที่จะตัดต่ออวัยวะตรงไหนได้แล้วเพราะรอบนี้มันฉีกขึ้นที่จะมาขึ้นตรงคอนะคะซึ่งมันเป็นเส้นเลือดที่อันตรายมาก ถ้ามีการตัดต่อมันอาจจะมีผลถ้าหากเลือดออกอะค่ะมันจะมีผลที่ว่าขึ้นสมองหรืออะไรง่ายมาก เพราะมันเป็นการตัดต่อที่ค่อนข้างยาก นะคะหมอก็เลยปรึกษากันสองท่านนะคะ แล้วก็บอกครูว่าผ่าไม่ได้แล้ว เหมือนหมอก็เรียกพี่อูไปคุยอะนะคะ ว่า คุณจะเลือกงานหรือจะเลือกเมีย เพราะ เขาต้องไม่ทำอะไรจริงๆเขาต้องขี้เกียจจริงๆนะรอบนี้ เพราะถ้าคุณไปให้เขายกของหนัก หรือว่าทำอะไรก็ตามตอนนี้เส้นเลือดเขาฉีกมาถึงตรงคอแล้วนะ มันเปอร์เซ็นต์ความอันตรายมันเยอะมาก พาไปเที่ยวพาไป พักผ่อน3 เดือน4 เดือนพาไปกินไปเที่ยวไปพักผ่อนอย่าให้ทำงานให้นอนเฉยๆให้เล่นให้มีความสุข นะคะ นี่คือสิ่งสุดท้ายอ่ะเรียกว่าสิ่งสุดท้ายที่ครูได้ยินก่อนครูตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะพอหลังจากนั้นค่ะพอได้ยินแบบนี้เรายอมรับค่ะว่าเราดื้อเองนะคะเราดื้อเองเรากลับไปทำงานหนักจนเราจะต้องไปผ่ารอบสองแต่สุดท้ายเราก็ผ่ารอบสองไม่ได้ แล้วหมอก็บอกว่าอวัยวะที่ผ่าไปเนี่ยค่ะจริงๆแล้วโดยประมาณอวัยวะจะอยู่ได้ประมาณ10 ปีนี่คือสูงสุดเท่าที่เคยอันนี้มานะคะเพราะมันเป็นอวัยวะที่สั่งมาจากอเมริกาเป็นอวัยวะเทียมตัดต่อแต่ถ้าดูแลตัวเองดีๆไม่ทำงานหนักพักผ่อนเยอะๆ ก็จะสามารถอยู่ไปได้เรื่อยๆนะคะก็สามารถอยู่ไปได้เรื่อยๆ คุณคิดดูนะคะ หนี้ท่วมหัว แต่ต้องอยู่เฉยๆนึกภาพไม่ออกแล้วไม่อยากนึกภาพ วันนั้นก็เลยตัดสินใจค่ะบริจาคร่างกายไปเลยนะคะก็ถ้าเป็นอะไรก็ตอบแทนโรงพยาบาลนะคะตอบแทนอาจได้ใช้ร่างกายตอบแทนอะไรเหลืออะไรยังดีเนาะอะไรไม่ได้ซ่อมอะอะไรที่ดีก็ให้โรงพยาบาลไปเลยเผื่อสายตาใช้ได้อะไรใช้ได้อะไรแบบนี้ค่ะก็ยกให้โรงพยาบาลหมดเลยทีนี้บอสพี่อูก็เลยยกให้ด้วยแม่ของบอสพี่อูก็คือคุณยายปุ้ย เรา3คนเลยบริจาคร่างกายด้วยกันหมดเลยนะคะน่ารักไหมคะสาธุกับเรา3คนนะคะรับบุญกับเราไปด้วยการบริจาคร่างกายเขาบอกว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะจริง หลังจากนั้นค่ะ อย่างที่บอกค่ะ พอกลับมาครูก็เลิกครูก็ไม่กินยาเคมีอีกเลยนับจากวันนั้นนะคะนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ ครูยังไม่ไปหาหมออีกเลยแล้วตัดสินใจไม่กินยาเคมีเอง ทั้งๆที่ต้องกินตลอดชีวิตแต่ไม่กิน เลือกที่จะหาวิธีการดูแลตัวเองด้วยตัวเอง รับผิดชอบตัวเอง นะคะรับผิดชอบตัวเองดูแลตัวเองนั่นแหละค่ะเป็นที่มาที่ทำไมครูถึงผลิตสมุนไพร